รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนนี้นี่น่าไกลมาแต่น้ำสามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี สวัสดีเจ๊น้อยร้อยล้านด้วย มวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแซงเขาใส่เสื้อลายสมพี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีรำจุติกับหนุ่มเมืองเรียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนนาเสียวต้องคอยผู้รำ
น้องโยนคือคนรูปหล่อบ้านมอคงไม่ใจดำแกงคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ นอนพุทธทั้งสุดโสภาพี่ตามมาเริ่มไกลๆหวังน้องคนใจมาสิไลมารำหน่อยสิ รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีนี่น่าไกลมาแต่น้ำสามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี
มวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแซงเขาใส่เสื้อลายสองพี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจุติกับหนุ่มเมืองเรียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนนาเสียวก็คอยผู้รำ
น้องโยนคือคนรูปหล่อบ้านมอคงไม่ใจดำแกงคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ นอนพุทธทั้งสุดโสภาพี่ตามมารับไกลๆหวังน้องคนใจมาสิวันไหนมารำหน่อยสิ เชอะ เฮ้ย รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีนี่น่าไกลมาแต่น้ำสามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี
ยังอยู่ในจังหวัดรำวงอยู่และกันเนาะเรียกเมียบอกพี่มาด้วย
เฮ้ย เชอะ เฮ้ย เฮ้ย หล่อดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีที่มีมาแล้วถูกใจก็ใครจะแซวถึงมีมาแล้วก็เหอะก็เหอะบางคน อะไรนะดูได้ควงได้คู่แล้วไม่เคยไม่เคยตอนแล้วไม่มีไม่คุ้มแล้วพี่ซุ่มอยู่ไหนทำไมไม่เจอมาดแม่ใจคมกว่าใครละผิวพรรณออกไทยแต่ใจฉันนะเธอเสียดายทำไมไม่เจอหน้าจ้าจะเธอก่อนวันเขาตีตาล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 า เฮ้ย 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 หล่อดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีที่มีมาแล้วหล่อจังฉันยังอยากแซวถึงมีมาแล้วเอายาเอายา อย่าเคืองขอโทษจะทำแล้วไม่ยี่ไม่ยำนึกเป็นภรรยา ใจแล้วไม่ใจละจันนะไม่ใช่จะฟันมันธรรมดาของดีถึงเป็นดักเดละแม่มีดักดวงแต่ดีไม่ได้ค่าของใครไม่เอาหรอกอาถ้าเลิกเมียบอกมาจะพาไปวัดดวงลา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  เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เจ๊ หล่อดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีที่มีมาแล้วหล่อจังฉันยังอยากแซวถึงมีมาแล้วเอายาเอายา อย่าเคืองขอโทษจะทำแล้วไม่ยี่ไม่ยังนะคุณภรรยา ใช่แล้วไม่ใช่หรอกจังมีสิจะฟันมันธรรมดาของดีถึงเป็นดักเดนละแม่มีดักดวงแต่ดีไม่ได้ค่าของใครไม่เอาหรอกอาถ้าเลิกเมียบอกมาจะพาไปวัดดวงลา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  เฮ้ย เจ๊ เฮ้ย เฮ้ย
ตบท้ายรอบนี้กับคุณไม่รักทำไมไม่บอกกันกันนะเฮ้ยจ้า
เฮ้ย เอา เฮ้ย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  คุณไม่รักทำไมไม่บอก มันรู้มา หลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดหรือได้คนรู้จัก ผู้หญิงเขารักเล่นทำไมแล้วเฉยชาเชือดแท้ หน้าก็แพ้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคนกลับฉันพูดจาก็เพราะปากหวานไม่ได้ พอฉันหลงรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับพลากจิตใจฉัน คุณไม่รักทำไมไม่บอก ไม่บอกไม่บอก ลวงหลอกให้ฉันหวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ เฮ้ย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  เยอะ คุณไม่รักทำไมไม่บอก มันลวงหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดหรือได้คนรู้จัก ผู้หญิงเขารักเล่นทำไมแล้วเฉยชาเชือดแท้ หน้าก็แพ้ผู้ชายก่อนฉันยังไม่รักคุณกลับชอบละพูดจาก็เพราะปากหวานไม่ได้ พอฉันหลงรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับพลาดจิตใจฉัน คุณไม่รักทำไมไม่บอก มันลวงหลอกที่ฉันหวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ เฮ้ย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 
หมดรอบหมดรอบขอบคุณสำหรับบัตรธรรมดาด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี และหลายท่านด้วยแล้วกันนะครับผม
อ่า
เราที่สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผมให้น้องๆนางรำได้นะครับเช็ดงงเช็ดเหงื่อสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเหลือบัตรธรรมดาอีกหนึ่งรอบแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกับบัตรเหมากันเลยแล้วกันนะครับผม
ใช่ครับผม
พรุ่งนี้อย่าลืมแล้วกันนะครับผมมาร่วมสนุกรำวงของเราเดินทางกันจนถึงวันที่สิบสี่กันเลยทีเดียวนะครับผมพรุ่งนี้ก็น้องๆนางรำสามคณะเช่นเดิมแล้วกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่นะครับอยากจะมาจับจ่ายซื้อของเรียกว่า
ครับ อ่าฮะ ใช่
ร้านดังใน TikTok นั้นเพียบกันเลยทีเดียว
เยอะเลยแล้วกันนะ
นะครับผมเมื่อสักครู่ผมก็ไปเจอมาหนึ่งล้านนะฮะ
ร้านอะไรฮะ ไก่ต้มน้ำปลาใช่ไหมเห็นแบบๆเมื่อกี้นี้
อ่าฮะ
<laughs> บอกแล้วอย่ากินเยอะไก่ต้มปลานะฮะบอกกินแล้วมันดันแล้วกันเนาะ อ่านะฮะพี่ๆนะครับผมที่ว่าเดินทางมาถึงก็อย่าลืมนะฮะจับจ่ายซื้อของเสร็จแล้วซื้อสัตว์ซื้อบัตรซื้อตั๋วสักหน่อยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าพวกเราก็ต้องการขายบัตรแล้วกันนะครับผมแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองช่วยกันคนละใบสองใบแล้วกันนะครับผมแล้วก็สวัสดีเจ๊น้อยร้อยล้านด้วยแล้วกันนะฮะผมคอยติดตามใน TikTok อยู่แล้วกันนะฮะ <laughs> สวัสดีด้วยกันนะครับผมอย่าลืมนะขยับขยายเข้ามาใกล้ๆได้เลยอยากจะเต้นเพลงอะไรเป็นพิเศษก็แนะนำเข้ามาได้เลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าค่ำคืนนี้พวกเรานาวาแบนทุรีนะฮะจัดหลายรูปแบบเลยทีเดียวแล้วกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรำวงสามช่าลูกทุ่งตะลุงอะไรก็แล้วแต่นะฮะรู้จะเป็นร่วมสมัยกินซิงเกิลใหม่ซิงเกิลเก่าขอเข้ามาอย่างเดียวนะฮะถ้าเราเล่นได้เรายินดีนำเสนอแล้วกันนะครับผมแล้วรอบต่อไปนี่ที่ บัตรธรรมดาใช่ไหมฮะ
ครับผมเหลือบัตรธรรมดาอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมบัตรธรรมดาสองรอบแล้วก็ขั้นด้วยบัตรเหมาหนึ่งรอบนะครับผมสำหรับท่านใดที่ซื้อบัตรธรรมดาไปแล้วเดี๋ยวเราเขาเรียกว่าจัดบัตรเหมานะฮะตอบแทนนะครับผมสำหรับท่านที่ร่วมซื้อบัตรซื้อตั๋วกันด้วยแล้วกันนะครับ
อ่า ครับผม อ่า ครับผม
อ่ะรอบต่อไปนี้เมื่อสักครู่แนะนำผลงานเพลงในจังหวัดตะลุงเข้ามาผลงานเพลงแรกขออนุญาตเสนอในจังหวัดตะลุงกันสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับรับบัตรธรรมดาเรียนเชิญจ้า
เฮ้ย เชิญ เฮ้ย หากมีเวลามาเยี่ยมมันนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองบางให้ อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดของเขาหอมพุ่งพุ่งอย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงถั่วเจอสาวงามทรงอย่าไปลองตามัว ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาป่ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนอะ อย่าให้คอยเจอ พี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับไม่ยามน้ำใจ หากหามาได้ แต่อย่าให้สวยงาม เฮ้ย เชิญ
บัตรธรรมดาเรียนเชิญรอบนี้เลยแล้วกันนะ
เฮ้ย เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
สามร้อย
ลงมาป่ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนาช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อเหล้ายาดองฝากน้องบ้างเด้อ อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
กำลังหิวอยู่พอดีเลย
อย่าพาหญิงงามกลับไม่ยามน้ำใจ หากพามาได้แต่อยากให้สวยงาม
สามชากับราพรศักดิ์ส่องแสงกันสักเพลงหนึ่งแล้วกัน นุ่มไวทอง ที่ไปดงไหวทองยังขนองเหมือนดังเมืองศึก จริงใจหานฮึก จุดมาศึกเพียงลำพัง แต่ยังหานผู้ใจ ไม่มีสาวได้เลี้ยงมอง สาวรุแม่คุณไวยทองเชิญสิจับจองสี่ห้องใจยังวาง รักกับหนุ่มวัยทองเป็นคู่ครองน้องจะสบาย หนุ่มชะกันยังมีไฟ ยังมีลายเกมรักไม่เจอจาง วัยรุ่นหุ่นรองได้ทดลองต้องติดใจนาง เอาใจเก่งร้องเพลงกล่อมมังมังแนบหูสองข้างกระแสน้ำข้างคืน รักเจ้าจริงไม่ยิงไม่หย่อนใจ ให้สามวัยน้องน้องกลำเกลือ จะทนอมทำใจ มอบกายอุ่นไอรักให้วันคืน ไม่วางเป็นวันคืน รักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใจ ที่เป็นนมวายทองยังขนองเหมือนดังมา หัวใจเอ็นเต้นเต้น ลึกล้ำเหนือคำบรรยาย โปรดอย่าโทษเมื่อคอย รักนมเรือน้องหน่อยเป็นไร ที่เป็นผู้สุขให้น้องเป็นมาลายไม่ต้องอับอายรักกับไอ้หนุ่มไวยทอง รักกับไอ้หนุ่มไวยทองแล้วจะไม่เสียใจ
อ่ะ เออ กับผลงานเพลงของพรศักดิ์ส่องแสงด้วยแล้วกันนะฮะ
รักเจ้าจริงไม่ยิงไม่ยอมใจ ให้สามวัยน้องนอนกลำเกลือจะถนอมทำใจ มอบกายเอาในรักให้วันคืน ไม่ว่างเป็นวันคืน รักสดชื่นตื่นขึ้นมาหน้าใจ ที่ไปดงวายทอง ขนองเหมือนดังเมื่อ หัวใจเอ็นเต้นตึกตึก ลึกล้ำเหนือคำบรรยาย โปรดรักเธอเนื้อกลอย รักหนุ่มเหลือน้อยหน่อยเป็นไร พี่เป็นผู้สุขให้น้องเป็นมาลายไม่ต้องอับอายรักกับไอ้น้องไว้ อ่ะปิดเธอรักนี้รักคำของและกันน้อง น้องพลอยมาคุณเพชร สวัสดีครับผม
อาวุธจังบึดอาวุธจังบึดอาวุธจังบึดจังบึดจังบึดอาวุธจังบึดอาวุธจังบึดอาวุธจังบึดจังบึดจังบึดอาวุธจังบึดอาวุธจังบึดอาวุธจังบึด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 
อย่ามาอย่ามา สวัสดีคุณผู้ชมด้วยกันนะครับผม บ้านน้องอยู่บางขนนบ้านอยู่บางขนีหัวหน้ามาตรงกันอานักการเหตุการณ์ทุกทีเพิ่งมามาที่ห่างรอรักกันรักกันถึงน้องอยู่บางขนนแต่พอพี่ก็ไม่ฟังแต่พี่จะว่ายน้ำไปน้ำพอพอใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมาผูกพันเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เฮ้ยอ้าว
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหดีจริง อาบนาลาเบียดทนลาเบียดทนไว้นั่งห่างรอรอห่างรอห่างรอพี่บ้างห่างไรรักแบบคุณอาที่ไว้นำมาในความเย็นใจเอาความรักมาให้ความใจเรื่องความรักเองบ้านน้องอยู่บางขนนบ้านเรืออยู่บางขนี แม่มาเราให้ตาไว้กันมาหาพี่สักทีเพื่อลองดูพี่ห่างรอรักกันรักกันมากเฮ้ย คนต้องเตรียมตัวเตรียมตัว
เอาหนึ่งเอาสองสองเอาปัจจลังขึ้นบกอันที่หาหกอันจิ้งจกอยากตายยังไงแอบมาเจอริอาจจะกัดที่หัวใจคนโสดอยู่ไหนละขอเสียงหน่อยจ้า
โอ้โห มีหัวหมด เดี๋ยว บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านเพชรอยู่ฝั่งทางนี้ถ้าหัวจะพาตระการอาบน้ำกันเหตุการณ์ทุกที มามาที่ห่างรอรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งทางโน้นแต่พอพี่ก็ไม่บ้านลาพี่จะไว้น้ำไปลาขอพอใจทุกคืนทุกวันขอให้รักกันผูกพันรักกันไว้ใจเดี๋ยวมาเฮ้ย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 โอ้ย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 
ไม่เอวดีเหลือเกิน
เออเออโอ้ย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  อาโดนนาปิโดนนาลาปิโดนไม่น่าผ่านรอ ลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกลรักกับสุราพี่ไว้นะมาจากความเด็ดใจเอาความรักให้ความใจแต่ความรักนี้บ้านเราอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านนี้อยู่ฝั่งทางนี้ละแม่ก็น้องไม่มาว่านะมาเพียงอีกทีคือลองดูที่ข้ามคลองรักกันรักกันเดี๋ยวมา อาจจะเชิญ ขอบคุณครับ
หมดรอบหมดรอบ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับบัตรธรรมดาเดี๋ยวรอบนี้ขออนุญาตเคลียร์เวทีสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวสำหรับรอบต่อไปก็เรียกว่ามีรอบโชว์นะครับผมกับทีมงานน้องๆนางรำด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรอบโชว์กับทีมงานน้องๆนางรำทั้งสามคณะเลยแล้วกันนะครับสำหรับท่านแรกกับทีมงานเรือโทฉลองแสงจันทร์นะครับผมบอกว่าให้กับทีมงานเพชรโสภาโชว์ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับผมให้รุ่งนภาแล้วก็จันดารานะครับโชว์ด้วยแล้วกันนะครับผมรอบโชว์จัดให้สองผลงานเพลงด้วย
อ่า ครับ
อ่าฮะ
นะครับผมก็ขอบพระคุณผู้ใจดีด้วยแล้วกันนะครับผมที่เหมาบัตรเข้ามาให้น้องๆนางรำได้เต้นโชว์กันนะครับผมแล้วก็เอฟ
ครับผม
ซี เตรียมตัวไว้เลยแล้วกันนะครับ
อ่า ขอบคุณเจ๊น้อยด้วยแล้วกันฮะกับมือรางวัลใจด้วยกันนะครับผม อ่านะฮะเดี๋ยวรอบต่อไปนะฮะเป็นรอบโชว์ของน้องๆนางรำทั้งสามคณะด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องๆได้เตรียมความพร้อมสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะพี่ๆนะฮะผมที่ยังไม่มีบัตรนะฮะก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วไว้รอไว้ได้เลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณผลงานเพลงที่แนะนำเข้ามาด้วยแล้วกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงของพวกตะลุงสังทองหรือว่าจะเป็นแนวเพลงพวกยำละแงนพวกซิงเกิลใหม่เราเล่นให้ได้ตลอดแล้วกันนะขอเข้ามาอย่างเดียวแล้วกันนะครับผมอย่าเพิ่งรีบหนีกลับไปไหนแล้วกันนะฮะประมาณมืดๆสักหน่อยแล้วกันเนาะเราก็จะแบบว่าเล่นแบบฟรีๆยาวๆไปเลยแล้วกันนะฮะ
ครับผม
อดใจรออีกสักครู่แล้วกันเนาะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวช่วงนี้ รอบโชว์สองงานเพลง
ครับผมเดี๋ยวจัดกันทั้งสามคณะเลยแล้วกันนะครับผมขอบคุณผู้ใจใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีด้วยแล้วกันนะครับผมที่เหมาสำหรับรอบโชว์กับทีมงานน้องๆนางรำเข้ามาด้วยแล้วกันนะครับ
อ่า ครับผม ชื่นชอบคณะไหนตบรางวัลคณะนั้นแล้วกันนะฮะกับน้องๆนางรำสาวสวยสามคณะด้วยแล้วกันนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่องช่องเรื่องหน้าตาแบบนี้ทำมากับพี่ชอบมาชอบชอบเสื้อสัตว์อบอัดแบบนี้ทำมากับพี่ชอบมาชอบมาชอบถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวรักเรื่องรักของราคารักกันชอบกันไม่ต้องหวังเงินตราให้รักกันจริงเถอะจ้าหัว จะไม่จริงกลัวจะหลอกหลอกไม่ไม่จริงนึกว่าจะ อย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันเลย ฉันนำเสนอให้เธอพิจารณา เฮ้ยเฮ้ย ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถ้ามากับพี่ชอบไหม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 ชอบสามสี่ยี่สิบสี่สิบห้าสูงร้อยกว่าชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองต้องว่าทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อยอิงลูกตาและชอบไม่ลา ไม่ละละลาหรอกเลย ถ้าชอบมาเหอะเนี่ยเพอฉันมา เฮ้ย ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ถ้ามากับพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสวยสั้นโอ้อันแบบนี้ถ้ามากับพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองต้องว่าทุกส่วนแต่งตึงไม่เคยดึงได้